ด้วยความรัก ของไผ่เรา แต่เจ้าของเขาบอกไม่เป็นไรเราตายเป็นตายแต่เราไม่ยอมให้ตายหรอก แม่สงสารมัน กว่าจะได้อย่างนี้นะ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมาปลูกไผ่ซางหม่นถุงใหญ่ นะครับมาปลูกบริเวณถนนสุวินทวงศ์ดูดิครับนี่ ติดถนนหลวงเลยโอ้สนุกสนานเฮฮา ลุงมาแต่เช้าเลยสนุกสนานเฮฮามาเจอพื้นที่แล้วครับ นะก็ต้องขอขอบคุณท่านนี้ครับที่ท่านให้งานลุงไว้นะครับ บรรยากาศนี่ก็ดูแล้วก็มีความเขาเรียกว่ามีความสวยงามมากนะครับเป็นร่องสวนครับ ซึ่งเดิมเนี่ยมันเป็น พื้นที่ที่น้ำท่วมแต่เขาก็ยกร่องเป็นร่องสวนแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ท่านก็ให้ลุงจัดการเองเลย อันนี้สั่งซางหม่นไว้200ต้นนะครับ ซางหม่นถุงใหญ่200ต้น อ้าวเดี๋ยวเราจะเริ่มงานกันท่านนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านบอกให้ลุงเนี่ยจัดการเองเลย ระยะก็ คุยคร่าวๆกันว่าประมาณ6เมตรต่อต้นนะครับ มีทั้งหมดประมาณ5ร่องมั้ง1 2 3 4 5หรือ6ก็ไม่รู้5หรือ6ร่องอะนะเดี๋ยวเราก็ข้ามไปดูกันนะลุงกรมไปสำรวจแล้วนะครับ แม่แต่ประทับใจคืออะไรมันติดถนนหลวงเลยอะถนนเส้นใหญ่อะ ไปกรุงเทพอะ และแถมที่นี่เจริญไหมครับนู่น ดูหน่อยดูหน่อย เจริญมาก อ้าวโอเค เดี๋ยว เราจะให้ชมเป็นทีละขั้นตอนเนาะอันนี้กำลังจะลงแล้วครับ แล้วครับปลูกเรียบร้อยแล้วนะครับให้น้ำ ที่นี่เป็นร่องน้ำครับก็สามารถให้น้ำได้เลย นี้เรามีระบบการให้น้ำแบบนี้เลยครับ ถ้าจะใช้ปั๊มก็ลำบากเพราะว่ามันห่างมาก ก็ใช้วิธีนี้ก็คิดอยู่แล้วครับเพราะว่ามันห่าง นี่ใช้ปั๊มก็ไม่รู้จะต้องลากอ่ะแต่ใช้อย่างนี้ก็ เพราะมันจำนวนไม่เยอะ ใช้อย่างนี้ก็โอเคครับ ระยะปลูกตอนนี้เราปลูกอยู่ที่6นะครับ6เมตร สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป โอ้น้ำ ใส่เข้าไปทีไรออกหมดเลยเนี่ย นี่ไม่เหลือเลย เพราะว่าดินมันก้อนใหญ่ โอ้โห ดินทุ่งนาก็จะเป็นอย่างนี้ แต่เราก็พยายามเต็มที่ช่วยชีวิตลูกๆของเรา นะเขาเรียกลูกๆเขาเรียกว่าน้องๆเนาะ ยินเย เตกเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไหมแบบนี้นะดินท้องนา ดินท้องนา แถวแถวสุวินทวงศ์นะจ๊ะ สนุกสนาน ด้วยความรัก ของไผ่เรา แต่เจ้าของเขาบอกไม่เป็นไรเราตายเป็นตายแต่เราไม่ยอมให้ตายหรอก แม่สงสารมัน กว่าจะได้อย่างนี้นะ ลุงคมสงสารมากเลย รักเขาด้วยไม่ใช่สงสารธรรมดา ตอนนี้ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทั้งหมด200ต้นนะครับก็พื้นที่ประมาณใกล้ๆ6ไร่นะครับก็ประมาณ6เมตรกว่าๆหน่อยๆนะครับตอนนี้ก็กำลังให้น้ำเพิ่มนะฮะก่อนจะปลูกเนี่ยเราจุ่มน้ำนะครับเอาถุงเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำเลยแล้วก็มาปลูกเสร็จก็ให้น้ำด้วยนะครับแต่ทีนี้ดูแล้วเนี่ย ไอเดียลุงน่าจะต้องรดน้ำด้วยหลังจากนี้ไปไม่เกิน3วันนะครับเพราะว่า ไผ่เนี่ยตอนนี้มันกำลังกินน้ำแล้วดินนี่นะโอ้โหสุดยอดเลยเพราะว่าดินตัวเนี้ย ขออนุญาตให้ความเห็นนิดนึงเวลาเขาทำแมคโครเนี่ยมันทำเฉพาะดินที่เละๆเละๆปุ๊บนี่นะพอเขาแห้งเนี่ยเขาเรียกว่าดินสูญเสียโครงสร้างของดินเนี่ยมันโคตรของความทำงานยากเลย <laughs> ดินนาแบบนี้มันต้องให้แห้งก่อนแล้วถึงจะมาอันนี้ก็เป็นไอเดียนะแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมันก็ลุยเลยละพูดง่ายๆนะ โอเคอันนี้ก็คือเรื่องของการปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วลุงกลมฝาก กดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณท่านที่ให้งานลุงคมด้วยนะครับขอบพระคุณในการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ